Here we go สิงห์ปิดดิวนิโคล่าแจ็คสัน เอ็นคุนคูเปิดตัวสวมเสื้อเชลซีแล้ว กัปตันเดฟเตรียมย้ายทีมซบอินเตอร์มิลาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม มีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอเค เมื่อวานผมทำไลฟ์ไปเนาะ เออ เมื่อวานใครยังไม่ได้ดูก็ไปตามไลฟ์ไปตามดูที่ไลฟ์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้นะ อ่ะก็ไปตามดูกันได้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะ อ้าว ก็ข่าวก็ยังแน่นเอียดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่มาดูครั้งแรกนะ ผมทำเป็นตอนๆไปให้ข้างล่างนะครับผมก็สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลย แล้วก็สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจได้เลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ดูแล้วชื่นชอบ ตอนนี้มีช่องทางการสนับสนุนช่องแล้วนะครับผม มีทั้ง Super Thanks Super Sticker นะครับผมก็ใครที่ดูแล้วชื่นชอบก็สามารถสนับสนุนกันมาได้นะครับผม หรือว่าคนที่ดูแล้วไม่ชอบ <laughs> ก็สามารถสนับสนุนได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ โอเค ไปเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันนะ ขอเริ่มกันที่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเริ่มก่อนจะไปเริ่มลืมเลยลืมเลยอ่าฝากไว้ด้วยนะครับผม A Ray of Sunshine นะ ใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้านะครับผมแล้วก็รับจัดงานสถานที่ด้วยนะครับผมทักไปได้เลย A Ray of Sunshine นะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดนะและติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine นะครับ โอเค ส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จะจัดงานอีเวนต์นะไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมทักไปได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบเอ่อ private party งานเลี้ยงบริษัทงานเปิดตัวสินค้านะงานแต่งคอนเสิร์ตนะหรือว่าจะเป็น live streaming กิจกรรม ดี ไอ วาย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมสามร้อยหกสิบองศาเลยทักไปได้เลยนะครับผมบาลัวทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับมาโอเคไปเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันนะขอเริ่มกันที่เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนี่เท่ไปเลยอ่ะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอ่ะบางคนบอกว่าเรียกเป็นมิสเตอร์บอลลูนใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเวลายิงเข้าชอบ ชอบเออชอบเป่าลูกโป่งนะเออแล้วก็ในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เออมีทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์แบบแบบเป็นเขียนเขียนแบบเป็นคอลัมน์แบบนี้ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเวลาเขาเป่าลูกโป่งเวลาเขาเก็บลูกโป่งไว้เนี่ยเขาจะเก็บไว้ที่ถุงเท้าเวลายิงได้เขาก็จะเป่าลูกโป่งดีใจนะอ่ะทีนี้เอ็นคุนคูบอกว่ายังไงนะกับการที่ย้ายมานะครับผมอ่ะมีบทสัมภาษณ์มาให้เล็กน้อยนะเขาบอกว่า อ่ะยินดีอ่ะเอ่อเป็นบทสัมภาษณ์นะบอกยินดีต้อนรับสู่เชลซีนะเอ็นคุนคูอ่ะสำหรับการสนับสนุนแบบไหนลองแบบบอกหน่อยบอกอะไรเกี่ยวกับคุณหน่อยในฐานะฟุตนักฟุตบอลนะครับผมก็เอ็นคุนคูบอกว่าเอ้ยผมเนี่ย สามารถพูดได้นะผมเป็นคนขยันนะครับผมและผมจะทำทุกอย่างเพื่อสโมสรและก็เพื่อแฟนๆนะเพื่อจะ คว้าชัยชนะนะครับผมคว้าถ้วยรางวัลมาด้วยกันนะแล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดแล้วผมจะมอบจากฟุตบอลของผมเนี่ยแหละให้กับทุกคนมีความสุขกับสโมสรแห่งนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเกลียดการพ่ายแพ้นะแต่ก็แต่มันก็มีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเออคุณต้องเกลียดการพ่ายแพ้เพื่อจะชนะด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสองสิ่งที่ตรงกันข้ามกันนะครับผมแต่คุณเนี่ยก็สามารถนำทั้งสองสิ่งเนี่ยมาใช้ร่วมกันเพื่อประสบความสำเร็จได้ด้วยนะอ่าโอเคน่ารักนะน่ารักอ่ะเดี๋ยวเอารูปเต็มๆให้โอเคบอกว่ายังไงอีกนะครับผมเอาปัจจัยในการย้ายทีมล่ะปัจจัยในการตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมคืออะไรเนาะ อ่ะอินคูบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับผมนะเป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับในการพัฒนาตัวเองในฐานะผู้เล่นแล้วก็สำหรับมนุษย์คนหนึ่งด้วยนะเขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองที่ดีนะครับผมแล้วก็ต้องผมเนี่ยก็ต้องปรับตัวกับฟุตบอลที่นี่ด้วยเหมือนกันนะการจะคว้าถ้วยรางวัลมาก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับผมนะตอนนี้เลยผมคิดว่าดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ผมมั่นใจว่าจะเป็นไปได้ดีกับสโมสรนี้อย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะแล้วก็มีการพูดถึงนะนะแบบเฮ้ยไหนพูดถึงความยากลำบากหน่อยเรื่องของการย้ายจากย้ายจากเอ่อลีกเอิงย้ายจากแต่ย้ายจากไลป์ซิกมานะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเขาบอกว่าการตัดสินใจเนี่ยตอนนั้นนะที่ย้ายออกจากลีกเอิงนะครับผมย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเนาะ เปแอสเชนะครับผมก็เออมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยที่นั่นผมก็มีทุกอย่างแล้วนะครับผมแล้วผมก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะดังนั้นเนี่ยมันถึงขั้นตอนที่ผมเนี่ยจะต้องปรับปรุงอาชีพของผมต่อไปนะครับผมแล้วผมก็เลือกย้ายไปที่ไลป์ซิกนะแล้วก็นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมก็ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับผมและผมว่าผมก็จะปรับตัวที่นี่ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันและจะประสบความสำเร็จในอาชีพอย่างที่ผมตั้งใจไว้ด้วยเหมือนกันนะ อ่ะทีนี้อ่ะเขาถามว่าแบบเฮ้ยรู้จักลอนดอนแค่ไหนนะอ่ะเอ็นคูบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักลอนดอนมากนะผมเคยมาเล่นที่นี่ตอนที่เจอกับสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมนะนอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะผมรู้จักผู้เล่นบางคนนิดหน่อยนะอย่างเบอร์โดบาเดชิลแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าจากทีมชาตินะครับผมแต่นั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเออแต่ผมก็ตื่นเต้นนะที่ทำให้ผมเจอพวกเขานะครับผมแล้วก็ทำความรู้จักและทำเขาเลยนะเพื่อปรับตัวแล้วก็อยู่ร่วมงานกันได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะแล้วก็ มีการถามถึงโปเชติโน่ด้วยได้มีโอกาสคุยกับโปเชติโน่บ้างหรือยังนะเขาบอกโอ้ยังไม่ได้โอกาสคุยกับเขาเลยนะแต่ผมก็ถามเพื่อนบางคนที่ที่เปเชนะครับผมเกี่ยวกับเขาเล็กน้อยนะเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาเป็นโค้ชที่ดีนะแล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับพอชด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะเปิดตัวไปแล้วคนแรกนะครับผมอ่ะก็ เอ่อร่วมดีใจแล้วกันอ่ะหวังว่าเราจะได้เห็นลูกโป่งของเอ็นคุนคูบ่อยๆแล้วกันนะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผม โอเคส่วนข่าวต่อไปนะก็มาที่อันนี้เลยนะครับผมอ่าบุ้มอ่าอันนี้โอ้โหคนตัดต่อมันก็เนียนมากเลยนะอ่ะอันนี้นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมรายงานจากโรมาโน่บอกว่า here we go แล้วเรียบร้อยนะเออก็ตามที่ทีมเราตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นการเซ็นคนที่สองเนี่ยไม่เปิดตัวแต่ here we go แล้วนะครับผมโรมาโน่บอกว่ายังไง โรมาโน่บอกว่าในที่สุดเนี่ยเชลซีเนี่ยก็ได้บรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญากับนิโคลัสแจ็กสันนะครับผม here we go แล้วนะยืนยันเข้าใจว่าเบียร์เรียวเนี่ยได้ตอบรับเชลซีนะครับผมที่จะจ่ายมากกว่าค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขในการผ่อนจ่ายที่ดีกว่าเดิมนะแล้วก็มีกำหนดในการตรวจร่างกายแล้วและเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยตกลงกันได้ไปนานแล้วด้วยเหมือนกัน นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะมาตรวจร่างกายเสร็จสิ้นในช่วงแบบสุดสัปดาห์นี้นะครับผมที่ลอนดอนนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวในฐานะนักเตะใหม่ของเชลซีนะซึ่งอาจจะมากกว่า ห้าถึงหก ปีเลยก็ได้เหมือนกันทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังเจรจาเรื่องกำลัง ยื่นเรื่องเอกสารกันอยู่นะครับผมกำลังเช็คเอกสารกันอยู่นะเชลซีเนี่ยจะจ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยนะประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านยูโรเพื่อจ่ายมากกว่าค่าฉีกสัญญาที่ สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เป็นการผ่อนจ่ายได้ด้วยเหมือนกัน ฝั่งสเปนนะมาเตโอโมเลโตนะครับผมของเรเลโวนะบอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนแล้วนะและจะตรวจร่างกายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับผมแล้วก็มีพูดเพิ่มว่าเชลซีเนี่ยได้ตกลงจะจ่ายค่าตัวของนิโคลัสแจ็กสันที่ราคา สามสิบหก ล้านยูโรนะครับผมซึ่งจะมากกว่าค่าฉีกสัญญานะ บี อาร์ แอล เนี่ยตกลงที่จะให้เชลซีเนี่ยผ่อนจ่ายได้สองงวดนะครับผมนั่นคืองวดแรกจ่ายตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็งวดที่สองเนี่ยจ่ายปีหน้าแล้วเขาก็บอกว่ามี add-on เพิ่มนิดนึงก็คือ ที่ยืดเยื้อก่อนหน้านี้นะเพราะว่าบียาริวเนี่ยมองว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเป็นนักเตะอนาคตของทีมนะแล้วก็โหก็เป็นประเด็นใหญ่เลยเหมือนกันที่จะเสียอนาคตนักเตะอนาคตของทีมไปก็เลยเหมือนยืดเยื้อกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศเมื่อไหร่แล้วกันนะ Here we go ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับนิโคลัสแจ็กสันสำหรับคนที่ถามมาเอ้ยแจ็กสันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ตอนนี้อ่ะก็ Here we go แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันเนาะ อ่ะเช่นเดียวกับคนนี้นะครับผมอ่ะมีว่ามีคนถามเหมือนกันในไลฟ์เนาะอ่ามอยเซไกเซโดยังไงตอนนี้นะครับผมอ่ะนิซ่าคินเซล่าก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมบอกเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยมีความคืบหน้าที่ดีในการเจรจากับไบรตันเรื่องของมอยเซไกเซโดนะครับผมไกเซโดเนี่ยอยากย้ายไปเล่นที่เชลซีอยู่แล้วแหละแล้วก็พร้อมตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วนะครับผมแต่การเจรจาเนี่ยอาจจะติดเรื่องค่าตัวนิดนึงนะเพราะว่าไบรตันเนี่ยอยากได้ไปสูงเกือบร้อยล้านปอนด์เลยนะแต่เชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยยื่นไปแล้วหกสิบล้านแล้วก็โดนปัดไปนะครับผมซึ่งการเจรจาเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะครับผมโรเบโตเดชาบี้เนี่ยผู้จัดการทีมของไบรตันเนี่ยได้มีการตกลงทางวาจากันแล้วพูดคุยปากๆกันแล้วกับไกเซโดนะว่าจะไม่ขวางทางหากมีข้อเสนอก้อนโตยื่นเข้ามานะ ทีนี้เนี่ยแหละไอ้ก้อนโตเนี่ยแหละมันแบบ ก้อนโตของเขากับของเราแม่งเท่ากันหรือเปล่าเออก้อนโตของเขามันคือร้อยล้านหรือเปล่าก้อนโตของเราก็โอ้โหหกสิบก็ก้อนโตแล้วบอกว่าเออถูกไหมแล้วก็นี่เขาไม่ได้พูดด้วยนะว่าจะให้ย้ายมาเชลซีแค่แบบพูดว่าถ้าทีมไหนจ่ายแบบได้ข้อเสนอก้อนโตเข้ามาก็อาจจะรู้เรื่องเอออาจจะรู้เรื่องก็ได้นะเหมือนแบบอาจจะเหมือนแบบอาจต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ต้องติดตามมาต่อไปอาจจะมีโหท่านสมมติแบบแบบมีทั้งอาร์เซนอลยื่นเข้ามาแมนยูยื่นเข้ามาก็โอ้ซวยเหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบปิดดีลให้เร็วที่สุดแล้วกันนะส่วนไอ้ตัวขวาเนี่ยไอ้ตัวที่กองอยู่ที่พื้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเปิดตัวกับอาร์เซนอลเมื่อไหร่แล้วกันนะครับผม อ่ะโอเค ต่อไปต่อไปก็เมื่อวานก็ข่าวใหญ่เหมือนกันนะเกี่ยวกับเมสันเมาส์นะครับผมเอาเสื้อแดงเอาเสื้อแดงมาให้เลยนะเมื่อวานก็อ่ะมีเยอะเหมือนกันนะมีทั้งโอ้โหมาทั้งแมตต์ลอมาทั้งเดวิดออนสตีนโรมาโน่ทอมรอดดี้เทียใหญ่มาหมดเบนเจคอบก็มานะครับผมอ่ะเริ่มที่แมตต์ลอก่อน แมตต์ลอเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งมานะครับผมว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สามสำหรับเมสันเมาส์แล้วนะแล้วก็ ข้อเสนอครั้งที่สามเนี่ยที่ยื่นให้กับเชลซีนะครับผมสำหรับเมาส์เนี่ยได้มีการตอบรับหรือเปล่าเนี่ยยังนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะครับผมแต่ข้อเสนอเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์รวม add-on อีกห้าล้านในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผม เมาท์เนี่ยได้ระบุว่าจะไม่ต่อสัญญานะแล้วก็พร้อมย้ายออกจากเชลซีแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้านะครับผมถ้าสโมสรปฏิเสธในการย้ายทีมครั้งนี้การเจรจาระหว่างเจ้าของสโมสรนะครับผมของเชลซีและผู้อำนวยการเนี่ยเตรียมที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันศุกร์นะคือเมื่อคืนนะครับผม แมตต์ลอเนี่ยบอกอีกนะบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอครั้งที่สามของแมนยูนะครับผมที่ห้าสิบล้านปอนด์รวม add-on อีกห้าล้านนะเดวิดออนสตีนมายืนยันเหมือนกันนะครับผมบอกว่าแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอไปแล้วนะก็ราคาที่แมตต์ลอบอกห้าสิบล้านรวม add-on อีกห้าล้านเป็นหกสิบนะแต่เชลซีขอที่ราคาหกสิบล้านรวม add-on อีกเจ็ดล้านเป็นหกสิบเจ็ดล้านเนาะรวมทั้งหมดนะครับผม ทอมรอดดี้เนี่ยไล่ๆมาเรื่อยๆเป็นไทม์ไลน์เลยบอกว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยได้รับข้อเสนอแล้วนะแต่ก็ยังอยู่ในช่วงประเมินเออว่าแบบเอ้ยว่าราคานี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแล้วก็โรมาโน่เนี่ยก็มาบอกนะบอกว่ายืนยันราคาเหมือนกันห้าสิบบวกห้าล้านนะครับผมแล้วก็ได้รับแจ้งว่าเงื่อนไขการจ่ายเงินเนี่ยดีกว่าครั้งที่แล้วด้วยนะทุกฝ่ายเนี่ยมั่นใจว่าจะปิดดีลได้เมาส์เนี่ยให้ความชัดเจนอย่างมากกับเชลซีนะครับผมว่าจะไม่ต่อสัญญาและต้องการย้ายไปที่แมนยูนะครับผม โรมาโน่ก็มาบอกอีกบอกว่าโอ้โหเข้าเสนอครั้งที่สามเนี่ยห้าสิบบวกห้าล้านเนี่ยถูกปัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่งเชลซีเนี่ยขอทันควันเลยบอกว่าขอห้าสิบแปดบวกเจ็ดล้านปอนด์นะครับผมก็คือหกสิบห้าล้านนั่นแหละราคาที่ต้องการนะครับผมและเชลซีเนี่ยขอนัดพบแบบ face to face เจอหน้ากันเลยเพื่อหาทางออกร่วมกันอ่ะคุยให้จบไปเลยนะดีลนี้นะครับผม แล้วโรมาโน่ก็ยังบอกอีกนะบอกว่าอ่ะห้าสิบแปดบวกเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยจะมีการพบกันในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับผมเพื่อพูดคุยไปเลยหาทางออกร่วมกันไปเลยนะครับผมเมาส์เนี่ยเตรียมที่จะสู้เพื่อจะย้ายไปที่แมนยูและมีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายทีมนะครับผมในฐานะ free agent ด้วยในกรณีที่ว่าดีลนี้เกิดล่มขึ้นมานะครับผมปิดท้ายที่เบนเจคอบนะเบนเจคอบบอกว่าเข้าใจว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ถอนตัวนะครับผมไม่ว่าจะโดนเชลซีปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สามนะสำหรับเมาส์เนี่ยยังไงก็ตามมองมองโลกในแง่ดีอยู่ว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ด้วยเหมือนกัน ก็ เออผมคิดว่าถ้าไม่ได้หกสิบห้าล้านก็คงไม่ขายนะถ้าเป็นแบบนี้เออก็คือแบบอ่าเนี่ยมาจอแล้วหกสิบ ห้าสิบบวกห้าสิบบวกห้าไม่เอา อาจจะมีการยื่นครั้งที่สี่ก็ได้หกสิบเงินต้นไปเลยเออแล้วก็มี add-on อีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่ะต้องดูกันนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยก็คงอยาก เอ่ออยากขายละอยากขายแต่อยากขายได้ราคาที่ดีที่สุดเนาะอย่างที่พูดในไลฟ์ไปเมื่อวานเพราะฉะนั้นก็อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ มีอยู่สองอย่างนี่แหละเออก็คืออาจจะเสียฟรีหรือไม่ก็อ่ะลองใช้ไปก่อนให้พอดได้ลองใช้แบบตามที่พอดต้องการนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงหรืออาจจะแบบจ่ายไปเลยอ่ะหกสิบห้า หกสิบ หกสิบห้ามาเนี่ยก็พร้อมปล่อยแล้วเหมือนกันแต่ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอ้ยไอตัวงอแงนี่ <laughs> โรเมลูลูกากูนะครับผมอันนี้เนี่ยก็สั้นๆไม่เยอะมากนะครับผมรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธปฏิเสธข้อเอ่อข้อเสนอยืมตัวของลูกากูจากอินเตอร์ที่ราคาเจ็ดล้านปอนด์มึงถูกลงมาครั้งที่แล้วอีกไอเวนอ่ะแล้วก็นิซ่าคินเซล่าเนี่ยบอกว่า ลูกากูเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามนะครับผมที่จะสู้กับเชลซีนะในการที่แบบเขาพยายามจะโน้มน้าวให้ไปซาอุนะครับผมให้ไปซบอัลฮิลาลนะสำหรับเนี่ยตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องการจะย้ายกลับไปเล่นที่อินเตอร์เท่านั้นลูกากูเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดที่เชลซีนะครับผมแล้วก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยอีกหกล้านที่อัลฮิลาลเนี่ยยื่นให้มาด้วยนะครับผมซึ่งเขาต้องการกลับไปยืมตัวกับอินเตอร์ครั้งที่สองนะ แล้วก็ยินดีจะลดค่าเหนื่อยลงจาก สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะเพื่อให้เชลซีเนี่ยยอมปล่อยแล้วก็ให้การย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่จะไปอินเตอร์นะ เชลซีเนี่ยต้องการเงินจากการขายลูกากูนะครับผมเพื่อมาตัดค่าเหนื่อยนะแล้วก็ทำให้บัญชีเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผมซึ่งมีข่าวลือว่ามิลานเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความสนใจและแต่ยังไม่ได้ติดต่อนักเตะนะส่วนอินเตอร์เนี่ยตอนนี้นอกจากลูกากูเนี่ยให้ความสนใจทั้งกัปตันเดฟนะแล้วก็ชาโลบาด้วยนะครับผมซึ่งกัปตันเดฟเนี่ยอาจจะย้ายแบบไม่แพงนะแล้วก็มีการสอบถามเรื่องการยืมตัวชาโลบาด้วยซึ่งอนาคตของทั้งสองคนเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนนะหลังจากที่การย้ายมาของมาโลกุสโตนะครับผมแล้วก็จะพยายามจะให้โอกาส รีไวโควิลในช่วง pre-season ด้วยนะชาโลบาเนี่ยพร้อมย้ายจากเชลซีในซัมเมอร์นี้นะครับผมแล้วก็อาจจะไปที่มิลานเนี่ยแหละเออก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงส่วนเอซีมิลานนะครับผมก็ได้กำลังจับตาดูพูลิซิชอยู่ลอตตาชีกด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีคนอื่นที่พร้อมรับฟังข้อเสนอที่เชลซีอีกนะทั้งแบบคูคูเรย่าโอบาเมยองฮัสซันโอดอยรวมถึงอัมพาดูด้วยเหมือนกัน อ่ะก็ อ่ะถ้ากลับมาที่ลูกากูก็คือ ไม่อยากจะเอาจะเอาอินเตอร์อย่างเดียวเท่านั้นเนาะโอ้โหแบบอยากจะขายแม่งให้มันรู้แล้วรู้รอดไปแบบใครก็ได้มาซื้อขายแม่งไปหน่อยแล้วกันเนาะแต่ก็อย่างที่บอกเอาฮีเรามาก็ไม่ย้ายด้วยโอ้โหใจรักอินเตอร์นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงขายขายมันไปก็น่าจะเป็นเขาเรียกนะความประสบความสำเร็จอันนึงในตลาดนี้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับผม โอเคอ่ะเมื่อกี้พูดถึงกัปตันเดฟไปนิดนึงนะอ่ะไปเล่าแบบละเอียดละเอียดอีกนิดนึงแล้วกันนะอาจจะไม่ละเอียดมากอ่ะเป็นเพิ่มเติมเป็นเพิ่มเติมแล้วกันเนาะอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะครับผมบอกว่ากัปตันเดฟเนี่ยต้องการนะครับผมพยายามที่จะหาความท้าทายใหม่ๆนะและกำลังพูดคุยกับเชลซีนะถึงการย้ายออกจากสโมสรท่ามกลางที่มีสัญญาเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแต่อินเตอร์เนี่ยก็กำลังทำเรื่องดีลของกัปตันเดฟและเขาก็ต้องการย้ายไปด้วยเหมือนกัน เข้าใจว่ากัปตันเดฟเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวทั้งหมดกับอินเตอร์แล้วนะด้วยสัญญาทั้งหมดสองปีนะครับผมแล้วก็คาดว่าเชลซีจะปล่อยกัปตันเดฟเนี่ยไปโดยการยกเลิกสัญญาของเขานะครับผมแล้วก็เป็นการเคารพกันนะทั้งสองฝ่ายนะครับผมทั้งสโมสรแล้วก็ตัวนักเตะด้วยเหมือนกันก็ ไม่น่าจะได้อยู่นะเออถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะเมื่อวานก็พูดกันในไลฟ์ไปเนาะใครจะเป็นกัปตันคนต่อไปนะอาจจะเป็นเกป้าอาจจะเป็นเอ่อริสเจมก็ได้หรืออะไรในกรณีที่กัปตันเดฟมันออกไปเนาะก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแต่อย่างที่บอกนะครับผมก็ เอ่อจะยังไงก็ตามเลือกไงก็ตามคือเขาก็ช่วยสโมสรมาเต็มที่เป็นตำนานคนนึงเป็นตำนานที่ ยิ่งใหญ่กว่าจอห์นเทอร์รี่ด้วยซ้ำไปนะได้ทุกแชมป์แบบทุกแชมป์จริงๆกับเชลซีนะอ่ะก็ตัดสินใจยังไงก็พร้อมสนับสนุนละกันเนาะไม่โกรธไม่ไม่โกรธแล้วก็ไม่เกลียดเนาะก็พร้อมจะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ไปเชียร์แล้วกันนะแบบไปดูแบบหาดูในตามเอ่อเวลามีแข่งที่มันไม่ชนกับเชลซีไว้เดี๋ยวไปถ้ามุดย้ายไปจริงๆก็เดี๋ยวไว้ไปให้กำลังใจแล้วกันนะกัปตันเดฟนะครับผม อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงอัมพาดูไปด้วยนะครับผมแอบแวะไปพูดถึงน้องหน่อยนะอันนี้รายงานจากนิซ่าคินเซล่าพูดขยายมานิดนึงนะบอกว่าเชลซีเนี่ยเริ่มจะรับฟังข้อเสนอของอัมพาดูแล้วนะที่ตั้งราคาตอนนี้ไว้ที่ประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีหลายทีมนะที่สนใจน้องนะครับผมทั้งสโมสรในอิตาลีสเปนแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับผมและน้องเนี่ยต้องการย้ายแบบถาวรด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะส่วนอีกคนนึงนะครับผมก็โอ้ยเนี่ยมันก็จะน่าจะได้ย้ายหรือเปล่านะอ่ะอันนี้รายงานจากคริสเตนฟอลของบิลส์นะครับผมบอกว่าตอนนี้นะคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมได้รับความสนใจจากดอร์ทมุนด์แบบจริงจังเลยนะมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมเพราะว่าต้องการนักเตะที่ฟังก์ชันเนี่ยคล้ายๆกับจูดเบลลิงแฮมเนาะเล่นในทั้งเบอร์หกเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบนะครับผมและดอร์ทมุนด์เนี่ยได้เห็นถึงสิ่งเหล่านั้นในตัวของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะซึ่งสัญญาเนี่ยมีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมและพวกเขาเนี่ยเพิ่งได้เงินจากการจับจากการขายของจูดเบลลิงแฮมไปนะแล้วก็บวกกับเออการลาเกอร์เนี่ยราคาอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เองเท่านั้นนะครับผมมันก็เลยแบบเฮ้ยไม่แก่เกินไปที่จะลงทุนนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะตัดสินใจยังไงด้วยเหมือนกันนะก็ เออถ้าหมุนมองว่าตัวเองมีเงินแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายก็ได้เหมือนกันนะแต่แต่ก็อย่างที่บอกก็คือต้อง ต้องรอดูหน่อยว่าเฮ้ยค่าเหนื่อยได้เท่าไหร่หรือว่ายังไงค่าตัวจะลดลงมาได้ไหมนะก็ตามสไตล์ของของเอ่อลีกเยอรมันอยู่แล้วที่เหมือนแบบก็ไม่ได้จ่ายเวอร์จนเกินไปนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ โอเคอ้าวก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคอ้าวข่าวต่อไปนะครับผมก็อันนี้สั้นๆนะจากเลอกิฟนะครับผมบอกว่าบูโคนะก็คือกลุ่มทุนเจ้าของเชลซีเนี่ยได้ให้เงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับผมกับสโมสรใหม่ที่เราเพิ่งไปปิดดีลได้มาอย่างซาลซ์บวกนะครับผมเพื่อเอาไปจับจ่ายในตลาดซื้อขายนี้ด้วยเหมือนกันเออโชว์รวยซะแล้วอ่ะก็เดี๋ยวรอดูรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อ่ะก็ เริ่มเริ่มมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้นใช่ไหมเออเป็นสโมสรลูกหรืออะไรก็ตามนะซึ่งมันไม่ได้ให้แค่เงินอย่างเดียวมันอาจจะลิงก์ไปถึงน้องคนนี้ด้วยเหมือนกันกับดาโตโฟฟาน่านะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมแล้วก็มีฟุตแมกาโต้ด้วยนะ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าสตาร์สบวกนะครับผมตอนนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมในการยืมตัวของดาโตโฟฟาน่าในซัมเมอร์นี้และเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้อย่างอื่นด้วยกับทีมอื่นด้วยนะครับผมเพราะว่าดาโตโฟฟาน่าเนี่ยก็มีตัวเลือกอื่นด้วยเหมือนกันในการตัดสินใจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับผม ฟุตแมคาโต้เนาะซันเตียคูน่านะครับผมบอกว่าทั้งเอ่อทั้งลิวส์นะครับผมซาสบวกแล้วก็นีสนะครับผมอ่าแล้วก็เอ่อเบอร์ลินเอ่อยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมเยอะอ่านว่าอะไรวะอ่านเป็นเยอรมันนะยูเนียนเบอร์ลินใช่ไหมอ่าแล้วก็สนใจดาโตโฟฟาน่าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โฟฟาน่าเนี่ยอาจจะอยากไปเล่นที่นีสมากกว่าเนื่องจากมีการติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยเหมือนกันแต่ คิดว่าไม่น่าพลาดจะเป็นสตาร์สบวกเนาะเพราะเพิ่งย้ายไปด้วยเหมือนกันเนาะเพราะเพิ่งซื้อมาเออก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมรอติดตามกันก็น่าจะได้ย้ายทีมนะเออไปเก็บประสบการณ์หน่อยมีมีทรงแหละแต่อาจจะต้องเรื่องพัฒนาเรื่องการตัดสินใจหน่อยแล้วก็ความเก๋าในการลงเล่นนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะแล้วมียิบยิบย่อยๆอีกสองข่าวนะก็คืออ่ะเมนดี้นะครับผมเตรียมตรวจร่างกายกับอัลอาลีในวันจันทร์หน้านะแล้วก็มีการเช็คสัญญากันแล้วนะและจะตอบรับข้อเสนอในอีกสองวันนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เขาเรียกนะตอบรับข้อเสนอไปแล้วสองวันก่อนที่ผ่านมานะก็อยู่ในช่วงของการแลกเปลี่ยนเอกสารกันนะครับผมเช่นเดียวกับสองคนนี้นะครับผมก็ทั้งโควาซิชแล้วก็ฮาแวร์ตนะครับผมก็เตรียมจะประกาศในช่วงสัปดาห์หน้านะโควาซิชเนี่ยมีตรวจร่างกายวันนี้นะเออวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศเมื่อไหร่แล้วกันนะกับทั้งสองคนนี้นะครับผมก็ เหมือนเดิมอะเออเมื่อวานมีคนถามมานะว่าแบบเออคิดเห็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ไม่โกรธไม่เกลียดก็ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวิถีของฟุตบอลนะครับผมก็แค่แต่เสียดายก็คือเสียดายไอ้ตัวหลังนั่นแหละที่มันแบบย้ายเร็วไปนิดนึงรู้สึกย้ายเร็วไปนิดนึงนะแต่ก็อ่ะก็ move on กันต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็ว่ากันแล้วกันนะอ่ะโอเคก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลย Array of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักพิเศษก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดและติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์นะไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมทักไปได้เลย บาลู Organizer นะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้เนาะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะคิดว่าปิดดีลแจ็คสันและคิดว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะครับผมแล้วก็อีกคุณครูอ่ะบทสัมภาษณ์เป็นยังไงลองแชร์มาดูแล้วก็กัปตันเดฟถ้าย้ายทีมจริงๆอ่ะโกรธกันไหมหรือว่าไม่โกรธยังไงก็แชร์ความเห็นมาได้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมแล้วอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย